สูตรนี้มีประโยชน์มากแล้วก็ทำง่ายมากๆนะครับ เราใช้ปูนแดงเนี่ย นี่แบบนี้เลยที่ปูนที่กินกับหมากเนี่ยครับ มันใช้ได้กับต้นมะนาวมะละกอแล้วก็ต้นไม้ทุกประเภทเลย วิธีการทำก็คือง่ายแสนง่าย คุณเอาปูนแดงนี้แบบนี้นะครับ มาครับที่กินกับหมากนะ แล้วก็เอาช้อนมา1คันนะครับ แล้วก็ตักแบบนี้เลย1ช้อนนะครับ แบบนี้ครับ ดีนักแลเลยคือปัญหาในฤดูฝนนะครับ คือเรื่องของนี่ครับใส่แบบนี้นะครับ ผสมแบบนี้ลงไปเลยเนี่ย ลงไป1ช้อน ในฤดูฝนเนี่ยก็จะมีปัญหาของเรื่องเชื้อรานะครับรากเน่าโคนเน่านะครับ โดยเฉพาะกับมะละกอแก้ โรคแคงเกอร์ในมะนาวนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ได้วิธีการทำง่ายมากคือ 1 ช้อนโต๊ะใส่ไปในน้ำเนี่ยลิตรครึ่งขั้นตอนต่อมาคือเขย่าครับ สูตรนี้แก้ปัญหาโดยเฉพาะฤดูฝนเนี่ยมะละกอชอบเป็นโรครากเน่าโคนเน่า แก้ปัญหาได้นะครับ แล้วก็กำจัดเชื้อราที่เป็นต้นเหตุนะครับ ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆในพืชนะครับ ได้ดีนักแลครับทำง่ายมากนะเขย่าเขย่าเขย่าใช้เมื่อตอนไหนใช้เมื่อตอนที่เกิดปัญหา นะครับเพราะเกิดปัญหาเชื้อราเรานำมาใช้ได้เขย่าแบบนี้ครับ แล้วคุณเอาไปวางไว้นะครับ จนตกตะกอนหรือว่าสักหนึ่งคืนง่ายๆทำตอนเย็นๆนะครับ ตอนเช้าขึ้นมาพอมันตกตะกอนแบบนี้ครับนี่ อันนี้คือผม ใช้ไปแล้วนะครับ ก็เหลือแบบนี้ครับหัวใจหนึ่งดวงนะครับ แล้วบอกทีว่าดูรายการเอิร์ธสดชื่นแล้วมีสาระประโยชน์ไหม คุณได้อะไรจากการดูรายการเอิร์ธสดชื่นได้ดูจากจังหวัดอะไรนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะ ขั้นตอนต่อมานะครับ พอได้แบบนั้นแล้วเราก็เอาเฉพาะแต่น้ำออกมานะ คุณก็เทออกมาเฉพาะแต่น้ำ1ช้อนนะครับ2ช้อน3ช้อน4ช้อน5ช้อนนะครับ คือคุณกะกะเอาได้ใช้ไป5ช้อนต่อน้ำ1ลิตรนะครับ แล้วก็เทไป ตรงนี้มันแก้ปัญหาในช่วงที่หน้าฝนที่มันจะเจอเชื้อราใช้ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ใช้ตอนไหนใช้ตอนที่เกิดปัญหา นะครับ ปัญหาอะไรปัญหาเชื้อรานะครับ ก็คือตอนหน้าฝนมันชอบมีปัญหาทางด้านเชื้อราวิธีการใช้นะครับ คุณก็ถ้ามันเกิดปัญหานะคนหน้าคุณผสมแบบนี้แหละแล้วคุณก็ไปราดรถ ในพื้นนะราดรถเอานะหรือว่าถ้า มันเกิดที่ใบที่มะนาวอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เมื่อเกิดปัญหาเชื้อรานะครับ ก็ฉีดไปที่ใบที่ต้นนะครับ ที่ผลเนี่ยผมก็ฉีดไปแบบนี้เลยนะครับ มันจะเกิดปัญหานะครับ ใช้ตอนที่เกิดปัญหานะครับ ไม่ได้ใช้ตลอด มันมีปัญหาเชื้อราเราก็เอามาฉีดแบบนี้ได้
ใช้ทุกกี่วันคะ
ใช้ทุกกี่วันก็คือตอนที่เกิดปัญหาเราสามารถใช้ทุก 3-5 วันได้พอมันหายแล้วก็ไม่ต้องใช้มันนะครับ คือใช้เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ สูตรนี้มีประโยชน์หรือไม่คุณบอกแล้วสดชื่นทีนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่นครับ